เฟิร์นมานั่งนี่ก่อน เฟิร์นมานั่งนี่ก่อนแล้ว เร็วมานั่งก่อน เร็วนั่งก่อน นั่งก่อน นั่ง หมอบ เก่งค่ะลูก เออเก่ง วันนี้เก่ง อ่ะ นั่ง หมอบ เออ เก่งแล้วค่ะ เก่ง อ่า นั่ง นั่ง หมอบ หมอบ นั่ง เฟิร์นนั่ง เฟิร์นนั่ง อ่ะ หมอบ โอ้โห เก่งแล้ว เก่งแล้ว เออ วันนี้หมอบเป็น อ่ะ นั่งใหม่ลูก นั่ง สุดท้ายแล้ว เร็วเร็วเร็วนั่ง เร็ว โอ้ค่ะ อ่ะ นั่ง เร็ว นั่งก่อน อ่า หมอบ หมอบค่ะ เออ เก่งค่ะ เก่งค่ะลูก เก่ง เก่งมาก เก่งมาก เออ หมาดี หมาดี อืม เก่งค่ะ